ไดอารี่หน้าแรกของกิ่งค่ะ กับการเป็นพิธีกรประจำรายการ Food Diary by ซี พี ต้องบอกว่าตอนนี้กิ่งรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจะได้เป็นแต่ วี เจ ที่จัดรายการอยู่ในสตูดิโอค่ะ กิ่งว่ามันเป็นหน้าที่ที่ค่อนข้างจะสนุกแล้วก็ท้าทายมากๆค่ะ แล้วก็วันนี้กิ่งพร้อมแล้ว ที่จะออกเดินทางครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ กิ่งจะขอเลือกไปบันทึกเรื่องราวความสวยงาม แล้วก็ความอร่อยในพื้นที่บรรยากาศหนาวๆเย็นๆต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะ กิ่งอยู่ที่ Village farm and winery นะคะ บรรยากาศสวยมาก คงจะต้องฝืนตัวเองนะคะ ลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็ออกไปสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวสักหน่อยค่ะ
ถ้าพันธุ์องุ่นที่ปลูกอยู่นะครับ จริงๆแล้วเรามีทั้งหมด สาม สายพันธุ์ที่ปลูกที่ Village Farm ของเรา
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือเป็นพันธุ์ชิระอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ก็มีอีกพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์คาร์บอนเน่นะครับผมคาร์บอนเน่ผมก็นำมาจากออสเตรเลียก็เป็นองุ่นแดงเหมือนกัน แล้วอีกพันธุ์หนึ่งก็มีอีกพันธุ์ชนินบรองชนินบรองก็มาจากตอนใต้ของฝรั่งเศส
เราต้องเลี้ยงเขาเหมือนลูกเลยนะคะหนูว่า
อ่าครับผมองุ่นมันก็มีชีวิต ดังนั้นเราจะทำอะไรก็แล้วแต่กับองุ่นต้องค่อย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 ๆไป
โอ้โห
นะครับ
ในระหว่างที่กิ่งกำลังปั่นจักรยานกินลมชมวิวนะคะ ให้ทุกคนได้ไปเจอกับเชฟพลอยกันดีกว่าค่ะ ในช่วง Studio Kitchen by ซี พี ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ ช่วงต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะพลอยก็มีเมนูมานำเสนอท่านผู้ชมก็คือ Herb Scotch Egg ค่ะ อันนี้ค่ะ ไข่ต้มสมุนไพรจาก ซี พี นะคะ ท่านผู้ชม เราจะสมุนไพรต่างๆนะคะ ไปผสมกับหมูสับค่ะ แล้วก็มาห่อเขาอีกชั้นนึงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วสำหรับเมนู Herb Scotch Egg ของพลอยในวันนี้นะคะ นี่มีแต่ผักสมุนไพรที่ทานแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นเลยนะคะ
ของฝากจากผลิตภัณฑ์จากไร่
อืม
นะครับ ผมก็จะมีน้ำองุ่นให้ให้คุณ
ได้เลยค่ะเพียบเลย
ครับผมมีน้ำองุ่นให้คุณกิ่งชิมนะครับผม
ชิมได้เลยไหมคะ
ชิมได้เลย
ถ้าหากว่าเธอมีใจยังไงช่วยบอกคำว่ารัก ก็ถ้าเธอใจตรงกันจะเป็นรักแค่บอกให้ฉันรู้ ส่วนฉันถ้าเธอไม่โทรมาก็ต้องเหงาไป